ครับวิถีช่างวันนี้ครับ เรามาชวนเพื่อนๆทำบุญนะครับ ทำเกี่ยวกับเปลี่ยนอุปกรณ์ห้องน้ำ ที่วัดป่าสุทธาวาสจังหวัดสกลนคร หรือว่าวัดอาจารย์มั่น นี่รอถวายให้กับพระก่อนแล้วก็ลงมือขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วม ปัจจัยกันมา ร่วมบุญกันมา สาธุบุญด้วยในครั้งนี้ด้วยทุกคน อันนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใส่ดิจะไปขันกับชักโครกงู
ตัวนั้นอยู่ไหน
ตัวไอ้
ไอตัวล็อกตัวเนี้ย
ลืมปิดไงก็ไปใส่ก่อนไง
นี่ไงปิด
แต่ไม่รู้เมื่อกี้ยังอยู่อยู่ เมื่อกี้กับแกจับอยู่แวบๆแวบๆ
ใช่ไง
ไม่รู้อยู่ไหน
ถ่ายรูปแล้วหายเลย
แต่รูปแล้วหายเลยเปลี่ยนกล้องเมื่อกี้ก็หยิบอยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอ
ใช่ไง
ตอนสองหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่
ไหนวะ เอ็มทันทีหายแล้วเหลืออยู่กันสองคนเนี่ย เล่นตลกอ่ะ ไอ้ไม่ใช่ลงถังขยะหรอบอกดูดิดูดิ
บอยยังไม่ได้เอาลงถังขยะเลย
ดูดิ
อ่า พามพาม
เล่นมายากลเหรอ
นี่ไง
โอ้ยเอ็มเอ้ยเอา ตกใจไว้หยิบ โอ้ยคนงามมาใส่ฝาชักโครก
งามเลย
เอองามได้เกิดหน้าฉันได้จะได้เป็นคนงามงาม
เอาวิดีโออยู่มัน
จ้า
อุ้ยนั่งไม่ปวด
ฉันหน้าฉันได้จะได้เป็นคนงามงามใส่ได้อยู่บอกเพื่อนเอา ลองหยิบมือ
ตะออนงามไปไหน
ตะตอนยอนเลยเนาะ
ตะตอนงอน
ตะตอนยอน ครับ
โอเค
เอาเข้าไปเลยห้องน้ำไป
อันไหนล่ะ
นี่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 อันที่มันไม่มีดิ
ไป มา อันนี้คนงามจะทำเอง
คนงามจะทำนะคะ
โอ้ โห
โอ้ยคนงามทำแตกสระบอคนงามเอ้ย
เอาเอาอันนี้ลงก่อนใช่ไหมเออเอาตุ่มนี้ลงก่อนเอาอีกตุ่มหนึ่งเดี๋ยว
เออ ก็นี่ไง
นะ
ให้คนงานทำแล้วก็เอาข้างล่างค่ะเออขันเซสกูแค่นั้นแหละค่ะคนงาม
อ่า อันนี้ต้องเอาออกนิดนึง
แล้วก็ตอนยอน
เอาออกนิดนึง
เออ
เพื่อความสะดวก
เออแล้วก็คันหมุนหมุนแบบเอาตึงมือพอ
อืม อุ้ย
ฝึกเด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฝึกเด็กใหม่ ฝึกเด็กใหม่ เออ เลื่อนให้มันเข้าอ่าพอเดี๋ยวเดี๋ยวฝึกเด็กใหม่นะครับ เด็กใหม่
มีห้องน้ำพระนะคะ
เออ
อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ
เอาอีกอันหนึ่งโอ้ย คนงามเด้อ ลงมือเองเด้อเนี่ย
จ้า
เกิดชาติหน้าฉันใดจะปิตะตอนยอนอยู่บ่ <laughs> หรือเอาแบบสาวสวยมโนรา
ได้หมดอ่ะ
เอาเป็นลูกครึ่งเอาเป็นลูกครึ่ง ลูกครึ่งใต้กับอีสาน
เออ เอาเหมือนเดิม
ไหนแล้ว ใส่ฝาใส่ฝาเหรอ
เออเดี๋ยววะเดี๋ยววะเกิดชาติหน้าจะเป็นตะตอนยอนวะหรือว่าเอาเป็นลูกครึ่ง
ฉันนี่มีสองห้องใส่ฝา
อีสานพัดอีสานกับใต้
ได้ มันเป็นส่วนผสมที่ลงตัว
เอา เอาตึงมือพอเพื่อน เอาตึงมือเราเอาเปิดเปิดโชว์เปิดโชว์
เดี๋ยวนะ
เปิดได้ก็ไม่หลุดก็ใช้ได้
เออ มันเลื่อนได้ มันเลื่อนเลเวลได้แน่
แถมไปไหนอ่ะ
นายนายปกติค่ะสวยงาม
เออ เออสวยงามตามท้องเรื่อง โอเคได้ไหม
ใช่
เอ้ยห้องนี้ให้เป็นให้มันเป็นฝีมือมันเลยไปแล้วห้องเนี้ย
เทรนเด็กใหม่เนี่ยเทรนเด็กใหม่อ่ะ
ฝาชักโครกอีกอันนึงนะครับห้องนู้น
ได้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 
ประกอบไปแล้วใช่ไหมครับ
เป็นละครับ เป็นละครับ แม่เก่งไหมคะ ที่สุดแหละ
นี่พันขึ้นนี่นี่พันพันติดติดโคนโคนนี่เออพันอย่างงี้เออติดขึ้นไปเออติดติดตรงเนี้ยเออขึ้นไปนี่เออขึ้นนี่เออขึ้นไปได้นิดนึงเออขึ้นแบบขอบขอบสีขาวนี่เออพันไปอีกสักสองรอบเมื่อกี้อ่าชีใส่สองตัวนะครับไปง่ายๆครับเราก็ไม่ได้มาดูนะครับมีหน้าเราก็หากันเข้าไปอีกคนหนึ่งก็หาอ่าแปะเออแล้วก็ดูดรูดมานะครับอ่าโอเคโอเคเอาครับนี่ฝึกเด็กใหม่ก่อนฝึกเด็กใหม่ก่อนกว่าจะไปห้องอื่นก็ต้องฝึกเด็กใหม่ก่อนโอ้ยไอในช่างในช่างในช่างคุมงานเรารอจะเจาะอย่างเดียวเลยในช่างคุมงานเราอ่ะ
สายเจาะ
โอ้แล้วให้เราเปลี่ยนสายฉีดกันหมดเลย
มีหน้าที่เจาะ
โอ้คือละคือละคือละฝ่ายเจาะครับเจาะไปนะครับอ่าปิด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 อ่าได้ได้ค่ะสู้ตายเลยขัดไปเลยค่ะเพื่อนอุปสรรคต่างๆนะครับสิ่งไม่ดีก็ให้มันไปนะครับ
สะอาดแล้วค่ะสะอาดแล้ว
ขอให้เพื่อนเรานะครับสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ
สาธุอันนี้คือความใฝ่ฝันเลยนะคะ ในการขัดห้องน้ำวัดเนี่ย
อ่า
ก็ตามรอยอาจารย์เอมี่